มันอิ่มจริง มัน fulfill มันสดชื่น มันสดชื่นเหมือนยืนบอ ก็มาเลยครับ กด ulti เอ้ยยังยังขออีกนิดนึง stack ห้าแล้ว ulti ไปตูมแล้วเราเหมือนเราลืมมองเฮเลนอีกแล้วเฮเลนอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยผมไม่อยากตายช่วยด้วยยอเฮ้ย เอาว่ะผู้พิทักษ์ขอบคุณครับผม สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมเขตจะไปละนะฮะ หลังจากคลิปล่าสุดที่ลงไปอ่าสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม ในวันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
Wow.
รถแรงจังวะ เอ่อที่หายไปนี่ไม่ได้หายไปไหนนะครับผม เป็นโควิดครับ โดยในวันนี้นะครับผมเล่น Mganga นะครับผม โดยเป็นการกด solo rank นะฮะ แล้วบังเอิญบังเอิญนะครับ เพื่อนในทีมที่กดมาโซโล่เหมือนกันเนี่ย ก็ดันหยิบตัวคู่เฮเลนสุดโหดมานะครับผม จะเป็นยังไงในเกมนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับผม โดยเฮเลนก็มาเหมือนจะมาช่วยเราเคลียร์เลนกลางนะ เพื่อที่จะไปขโมย buff red ของฝั่งตรงข้าม แผนนี้รับรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มายังไงจะสู้เปล่า จะสู้เปล่าเซฟิล่าอลิสจะสู้เปล่า ขอลองเชิงหน่อย มา มา ขอตีหน่อย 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 เอ้ย ตายปะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ตัน ตัน ตันโคตรเยอะไปละ อ้าว red buff ไม่มีคนอยู่แบบนี้ ขอหน่อยละกัน อ้าว มีคนเห็นด้วยว่ะ เฮเลนเข้ามา เฮเลน เฮเลนเข้ามาเร็ว โอเค เออ ไอ red buff มึงเข้ามาดิวะ เข้ามา ขอ ขอ โอเค ได้ red buff มาแล้วครับ บอกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ไบไบจะมาโยนหรือเปล่า ยังไง อ้าว เอเลนดอร์อีเนโนโก มา ตอนนี้เราก็กลับมารับ wave กลางนะฮะ แล้วก็ให้นาคอสมาแท็กเลนกลางเราไป แล้วก็ไปดูดเวลเขาคืนครับ เพื่อที่เราจะได้เวลสี่ได้อย่างทันท่วงที แต่ว่าผมเปลี่ยนใจละ ผมไม่เวท ผมมาค่ายตัวนี้ดีกว่า มันแหลมเหลือเกิน ดูสิเนี่ย มันเดินเหมือนมันไม่เห็น นี่ปลาดักล่วงหน้าแบบโคตรไกล มาตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดา ติดพิษเรียบร้อย first blood ก็เป็นของผมสิครับ อ่ะ วน loop ครับ กลับไปเคลียร์ creep กลางเหมือนเดิม creep กลางนี่ห้ามขาดนะครับผม ถ้าขาดไปเราจะจดแล้วเราก็จะไม่แรงนะครับทุกคน โอเค ไปไหนต่อดี ข้างบนเหมือนจะมีบวกแบบว่าบวกจัดๆบวกมากๆ โอเค เพื่อนๆเรามาแล้วนะ รอก่อน รอก่อนเรามาละ แล้วเราโชว์เก็บหมดเลย หลอกหลอก ยังไงครับ อลิส อลิสจะลองไหมครับ เซฟิล่าจะลองไหมครับ อันแน่ ตีมังกร นี่ปลาดักไปก่อน เออ โดนตัน มาสิครับ เพื่อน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 ๆอยู่ไหนกันหมด เพื่อนเพื่อนๆ โอ้ย ตายไหมเนี่ยช็อตนี้ โอเค ปล่อยเขาไปแล้วกันนะเขาอยู่กันเยอะจัดๆ ฝั่งเราก็ได้ Dark Slayer เหมือนกัน นาคอสไปเวท buff ฟ้านะ เราลาก buff ฟ้าตัวเองออกก่อน แล้วกลับมารับ creep กลางเหมือนเดิมครับผม ห้ามขาดครับห้ามขาด โอเค นาคอสเหมือนจะได้มาแล้วนะครับผม โอเค ผมจะเดินกลับขึ้นไปเติมเลนบนเหมือนเดิม แวะตีซะหน่อย แวะตีซะหน่อย อยากได้เลือดนะ เอ๊ะมีคนมายุ่งกับ buff ฟ้าหรือเปล่า เฮ้ยเขาได้ไปแล้วเป็นการแลก buff ฟ้าอ้าวนาคอสกระโดดเข้าไปทนไม่ไหวมากๆนึกว่าจะเข้าไปซะแล้ว โอเคอย่าลืมนะครับกลับไปรับเลนกลาง ค่อยๆเดินไปฮะค่อยๆเดินไป อย่าเดินตัดผ่านตรงที่นาคอสวิ่งไปเมื่อกี้นะไม่งั้นอาจจะโดนดักฆ่าได้เราต้อง safe safe นะเพราะว่าเรากดโซโล่ครับผม ต้องดูแผนที่ดีๆครับ โอเค red buff ไม่มีแต่ว่านาคอสแบบว่าโกรธจะจัดมาเอา blue ฉันไปทำไม แต่เองก็เพิ่งไปเอา buff ฟ้าเข้ามาไม่ใช่เหรอหนีเร็วทุกคนหนีหนีหนีอ้าวนาคอสเอ้ยไม่ใช่เอเลนดอร์ยังไง อ้าวซิฟิล่า ulti แล้วอย่างนี้ ไงไอหมอนี่ไอไบค์มาดิครับอยากบวกมากๆเลยว่ะทุกคนอยากบวกว่ะ อืมพิษไม่โดนเข้ามาดิเอาตีป้อมหนึ่งทีปะละ ว้าฟิลอิ่มอิ่มขอบคุณครับ นี่ปลาเช็คพุ่มโอเคไม่มีใคร ค่อยๆเดินย่อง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 ตามเฮเลนไปนะฮะนี่เอเลนดอร์ขอลองหน่อย คิดว่าเปิด ulti แล้วกลัวฟิกหลบไม่หลบแล้วอุ้ยโอ้โหเรามีฮิวเราฮิวโคตรเยอะก็มาดิครับก็มาดิครับอือหือผมมีฮิวนะครับก็มาดิครับ โอ้แต่ต้องมีคนค้ำหน้านิดนึง ยังไงเขาจะบวกให้ได้เลยว่ะก็มาดิครับมาลำหน้าละลำหน้าละมีฮิวอีกละอือหือมันอิ่มจริงมัน fulfill มันสดชื่นมันสดชื่นเหมือนยืนบอก็มาดิครับกด ulti เอ้ยยังยังขออีกนิดนึง stack ห้าแล้ว ulti ไปตุ้มเรียบร้อยตายหรือตายนะฮะเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ในพุ่มนี่ไงอ้าว skill ไม่โดน มาโอเคอ้าวยังจะกลับมาอีกยังจะกลับมาอีกตายไหมตายไหม อืมอืมอืมไม่ตายอืมป้อมก็ไม่ได้แล้ว creep ยังไม่มาเขาเคลียร์ creep หมดก่อนอ้าวนะเขาไปเก็บงานสวยเลย ยังไงตรงนี้จะเอาไหมไบร์ทไม่ถอยด้วยอืมกล้ามากนะกล้ามากนะผมอยู่กันเยอะแค่ไหนกล้ามากๆกล้ามากๆยังไงยังไงจะกลับดีๆไหมกลับดีนี่ ulti ไปชิบหายแล้วฟิกหลบก่อนอย่า very good โอเคเมื่อสักครู่ก็เพื่อนเคลียร์ creep กลางให้แล้วนะฮะ แล้วก็มาตีมังกร ช่วยเพื่อนตีมังกร อืมแล้วก็โซนพื้นที่ไว้ฮะยืนค้ำหน้าไว้อย่าไปกลัวเพราะเรามีฮิวยังไงล่ะฮิวโคตรอย่างเยอะฮิวอย่างสดก็มาดิครับโอ้ยเพิ่งจะเกิดมาตะกี้เอง อ่ะเพื่อนสู้ๆครับโอเคโอเคเหมือนจะสวยอยู่โอเค เยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดอง โอเคทีมเรานี่ถือว่าเอา object กันเก่งมากๆเลยครับ patch นี้เป็น patch แข่งกันเก็บ object นะครับผมแล้วเราก็มาโซนให้เพื่อนแล้วกูแล้วกูตายอีกแล้วโคตรสภาพเลย <laughs> มาข้างล่างเหมือนจะมีบวกว่ะธนูลาวิวยิงไปแล้วโดนด้วย เอายังไงมา ไปมีคนค้ำหน้าครับเฮเลนเราค่อยๆตามสนับสนุนไปนะฮะปา skill ไปเรื่อยให้เขาติดพิษ มาดิครับมาดิครับนักรบแนวหน้ามาดิครับ เมนแนวหน้าครับเมนแนวหน้าครับก็มาดิครับก็มาดิครับเฮเลนอยู่ไหนครับเฮเลนอยู่ไหนครับเฮเลนเฮเลนช่วยด้วยเออ ผมตายสี่ตัวติดแล้วเนี่ย เกิดมาชีวิตที่ห้าก็มาช่วยเพื่อนตีมังกรเหมือนเดิม นาคอสตอนนี้ถือว่าเอา object ดีจริงๆนะครับ เกิดผมเกิดมากี่ทีเขาก็ตีมังกรตี dark ตลอดเลย ถือว่าเป็นป่าที่โหดเหี้ยมมากๆเลยครับผม โอเค เราแล้ว ทุกคนในทีมจะได้ buff ได้ตังค์กันนะฮะ โอเค เรามาปา skill ดักตรงนี้ไม่ให้เขาเข้าพุ่มนะครับ ไม่ให้เขาเข้าฝั่งขวา เอ้ย ฝั่งซ้าย ปาข้างล่างต่อ แล้วเราเหมือนเราลืมมองเฮเลนอีกแล้ว เฮเลนอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย ผมไม่อยากตายช่วยด้วยโย เฮ้ย เอาว่ะ ผู้พิทักษ์ขอบคุณครับผม เฮ้ย ได้ kill ด้วยสุดยอดเลย สวยสวยสวยโอ้โหฮิวสดชื่นเหมือนยืนโบ ตี dark ต่อไปตัวต่อไปเลยแล้วกัน มาได้ตัดเลือดแล้ว เราจะมาตัดอ่าเซฟิล่าแล้วก็เอมิลี่นะครับผม เมใจ <laughs> ก็มันเดือดเกินนะครับน้องๆ จะทำไงอะ มาได้ Dark Slayer แล้ว buff ฝั่งตรงข้ามก็กำลังจะเกิดนาคอสก็ไปขโมยเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เคลียร์ creep กลางไปก่อนฮะก่อนที่เราจะเดินไปเติมเพื่อนๆนะครับผม เคลียร์เพื่อนบวกกันอีกแล้ว มาเราโซนพื้นที่ไว้ โอเค เราขโมย blue สำเร็จครับผม เราจะทำอะไรกันต่อ ป่าเข้าไปแล้วฮะ กระโดดเข้าไปฟันฉบฉับฉบฉับฉบฉับ เอมิลี่เปิด ulti ฮะ เราไม่กลัวครับ เรามีติดพิษรัวๆ ติดพิษรัวๆ อืมอืมอยากจะกด ulti มากๆ แต่เก็บไว้ก่อนฮะ มาเลยครับ เฮเลนค้ำหน้าแล้ว อุ้ย creep เข้าตรงข้างล่าง แต่กลางก็มี มาเราดักไว้ครับ อย่าให้ใครเข้ามาครับ ปา skill ไป อย่าเขาเข้ามา อืม ปา skill ไป อย่าเขาเข้ามาครับ อ้าวเซฟิล่า ulti แล้วแบบนี้ยังไง ขอติดเลยตูมเรียบร้อยหายไปเลย อุ้ยอุ้ยเอเลนดอร์ขอฮิวหน่อยเฮเลนอยู่ไหนวะ โอเคสวย มา อุ้ย double kill เลยอะเอเลนดอร์ตายได้ไงวะ โอเค หมาม่วงเราเข้าไปในป้อมแล้ว โอเค ตี เราแทงป้อมเฉยเลย โอเค โอเค ตีไป ตีไป ได้ป้อมกลางอย่างไม่ยากเย็นฮะ แล้วจะจบเลยหรือเปล่า ยังไงจะจบเลยเปล่า ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อือหืออือหือก็มาดิครับ ulti มาเรียบร้อย Onslaught ก็มาดิครับ อืออลิสเฮ้ย creep creep ไปตาย อ้าวยังไงไบไบก็มาดิ ก็มาดิ ตี ตี อืมอืมติดพิษรัวๆติดพิษรัวๆเอาจบ จบเฉย ยังไง เอา เอาชนะเฉยเลยเราวะ เอา งงไหมผมก็งง ขนาดผมตายรัวๆสามสี่ตัวก็ยังชนะเฉยเลย อะไรวะ โอเค แต่ป่าเล่นดีด้วยแหละครับผม เก็บ object ตลอดเลย ทีมก็มีเงินมี เอ็กซ์ พี นะฮะในการไปต่อสู้ฝั่งตรงข้าม โอเคไหนดูสกอร์ เฮ้ย เราเจอเซฟิล่าเมสส้มด้วยนะครับผม อืมใช้ได้ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูพลังแฝง แล้วก็ rune กันต่อเลยครับผมเดี๋ยววะ โอเค นี่นะครับผมก็เป็นเซต item นะฮะ แต่เหมือน ตามเมื่อกี้ผมจะไม่ได้ออก slow หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้ เออ น่าจะสายนี้แหละ โอเค โดยพลังแฝงเขาจะเป็นไอ้ลูกไฟนี่นะฮะ ดาบบวกพลังเวทครับผม แล้วก็เป็น Curse of Death ครับ ตีสามทีได้ติดพลังเวท แล้วพลังแฝงรองก็จะเป็นสีฟ้าสองอันนะครับผม เป็นไอ้ Gunslinger นะครับผม แล้วก็เป็น Recovery Plus นะครับผม ส่วน rune นะครับเป็น Desolate สิบ เม็ดแล้วครับผม แล้วก็ Spirit นะครับ เพื่อที่เราจะได้วิ่งเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ ตีเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เอา stack รัวๆ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น Strength ครับ แน่นอนเป็นความเร็วโจมตีแล้วก็เจาะเกราะเวทนะครับผม โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมอยู่จนถึงตอนนี้ฮะ ยังไงวันนี้กระผมเขตจะไปละขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย